อ่ะ มามาดูร้านลุงดีกว่านะครับวันนี้ สวัสดีครับ อ๋อยังหล่อเหมือนเดิมนะ นะใส่แมสดีๆนะ อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ลูกค้ามากเกินไป อยู่ใกล้ๆหน่อยลูกค้าจะได้แฮป <laughs> อันนี้อะไรนะลุง
ภาพมาเยอะเลย
เออแอบดูดิแอบเก็บโทรศัพท์ไว้ลุงดูดิ สองพันสองทุกคน
อันนี้เลื่อน
มานี่เหมือนกันนะ
ดูดู
อืม มาถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ลุงเอาโทรศัพท์มาลงอีกแล้ววันนี้
เลื่อนขึ้นดิเลื่อนขึ้น
น่ามาหลายตัวเลยวันนี้ ตั้งค่า แล้วก็เกี่ยวกับ นี่ เอ เจ็ด สองพันสิบเจ็ดทุกคน
Android เท่าไหร่
เดี๋ยวนะอันนี้ป่ะวะ
ซอฟต์แวร์
ก็แปล Android Android แปด
Android เก้าออกแปดเหรอ
แปดเด้ Android แปด อืม สองสองนะเครื่องสำรองเครื่องสวยอยู่นะทุกคนดูดิไม่กริปเลยอ่ะ อืม สองพันสองเอง ใครสนใจมาได้ นะเครื่องแรกผ่านไป เครื่องที่สองอันนี้ก็สองพันเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นโน้ตสี่นะตัวนี้ โน้ตสี่ มีปากกาด้วยนะเห็นไหม โน้ตสี่ โน้ตสี่ตัวนี้น่าจะเป็น Android แปดเหมือนกันนะถ้าไม่ไม่ผิดอะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ อ๋อนี่ไม่ได้อัพ
มันอัพได้อยู่
อัพได้อยู่ โน้ตสี่สองพันเหมือนกันตัวนี้ อืมสวยนะโน้ตสี่ อันนี้ เรากันต่อก่อน อันนี้หัวเว่ย ไม่เปลี่ยนหน้าจอมา สองพันเหมือนกันนะตัวนี้ ตอนนี้หัวเว่ย
รอมหกสี่จิก
โนวา สอง ไอ นะ
รอมสี่รอมหกสี่
Android แปด แรมสี่ รอมหกสิบสี่นะตัวนี้ หัวเว่ยนี่คุ้มนะหัวเว่ยนะ สองพันหนึ่ง อืม แล้วก็มาอีกตัวนึง นี่น่าจะเป็นเจ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด Pro เครื่องสวยๆ
เลื่อนขึ้นไง
ขึ้นมาเอา
อย่าไปเลื่อนตรงนั้น
ไม่ได้
เลื่อนขอบขึ้นไปดิ อย่า อ่ะไม่ใช่
ไม่ได้อ๋อเนี่ย อ๋อเนี่ย
เออ
ทำไม่เป็น
แหมตัวเอง
<laughs> ไม่เคยได้ใช้ Android อะไรอย่างเงี้ย
อย่ามา
<laughs> ตอนนี้ Android แปดจุดหนึ่ง นะครับตอนนี้ แรมน่าจะ สามสองอ่ะแรมน่าจะมันสองมากตอนนี้เนาะ เจ เจ็ด Pro นะตัวนี้ ลงมีโทรศัพท์อยู่สี่เครื่องแล้วนี้นะแท็บเล็ตหนึ่งเครื่อง แท็บเล็ตไม่ดูว่าแท็บเล็ตเป็นของซัมซุงเหมือนกัน แต่ว่าสับเลยสี่เครื่องนะครับ อืม หน้าโทรศัพท์ก็มีเอ้ยโทรศัพท์นาฬิกา ฝั่งนี้เป็นอะไรนะทุกคน ไหลเต็มเลย ดูดิ นี่ ไปหา อะไรอ่ะ นี่ก็ Oppo นี่ iPad iPad เจนไหนไม่รู้เจนหนึ่งมั้งนะ iPad หนึ่ง จอแตกนะ หกร้อยเองดูดิ จะเปลี่ยนจอไม่รู้ยังติดหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็กล้องแล้วก็ นี่ แอล จี แอล จี ตัวนี้จะติดอยู่นะตัวนี้แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ส่วนมากเงี้ยเขาขายติดหมดอะทุกคน แล้วกล้องวงจรปิดอีกบานเลยดูดิ
ส่วนมากมันก็ใช้ได้นะมันไม่ได้
V Star Cam ใช่ ส่วนมากใช้ได้หมดแหละ มันต้องต่อไฟห้าโวลต์นะ ใช้ได้หมดแล้วกล้องวงจรปิดพวกนี้ ตัวเท่าไหร่ลงกล้องวงจรปิดอ่ะ ตัวละห้าสิบนะทุกคน อืม เดี๋ยวว่างเข้ามา เดี๋ยวเขาต่อรองลงดีกว่าว่าเท่าไหร่นะ นี่อะไรไม่รู้ เออนาฬิกา อะไรไม่รู้ตรงนั้น คืออะไรเนาะของมัน อ่านี่ไง อันนี้ก็ จอยบลูทูธป่ะ เออ จอยบลูทูธนะ เอาสับวางไว้ตรงกลางตรงนี้แล้วก็ เออ จอยบลูทูธ เอาไปเล่นเกมอ่ะ มีอะไรอีก เออ อันนี้ก็หูฟังนะนะ เออจะฟังได้ก่อน ฮะ มากับอะไร
แฟลชไดรฟ์หรืออะไรวะ
อาแฟลชไดรฟ์ โตชิบะ อันนี้เขาเคลียร์หมดแล้วนี่ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นอีก นาฬิกาสมาร์ทวงสมาร์ทวอท อ๋อนี่หูฟังโซนี่ แต่มันไม่มีตัวยางครอบหู MacBook อื้อหือ มันเอางานให้หน่อยงานขึ้นให้หน่อย เออ MacBook พูดดิ ฮะ จะได้เลยใช่ไหม ไม่เอากลัวมันจะไปถึงเลยด้วยดิ <laughs> ให้ได้เลยนะแล้วไปที่เลยใช้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> อันนี้ อ๋อเวลาเอาเมมใส่ไว้ไว้ดูรูปอะไรเงี้ยโชว์ไว้หัวเตียงงี้ป่ะภาพมันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างงี้ป่ะ
น่าใช่แบบเป็นกรอบ
มันจอเออเหมือนกรอบรูปอ่ะ กรอบรูปดิจิตอลอะไรเงี้ย ใช่ไหม สามารถเปลี่ยนรูปได้เออเข้าท่าเนาะ สมัยนี้กรอบรูปที่แบบ ไม่จำเป็นต้องนี่แล้ว แต่กล้องตัวเนี้ยเดี๋ยวน่าสนใจอยู่นะ อันนี้ก็ กล่อง อันนี้ที่ชาร์จเหรอ อันนี้ที่ชาร์จอันเนี้ย
มันต้องเป็นรูอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ไอ้ตรงเสียบเสียบไฟบ้านนะเนาะ จะเป็นรูอย่างนี้
ใช่ ปลั๊กเงี้ยมันกี่วัตต์แล้วน่ะ อ๋อ ดี ซี ไม่รู้เท่าไหร่บ้างนะ คิว สามนี่คืออะไรวะ ไม่รู้ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับร้านลุงวันนี้ หมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าสนใจก็น่าจะเป็นโทรศัพท์ร้านลุงวันนี้ โอเค แว่นตาก็มีเนาะ เดี๋ยวนี้มีพร้อมเพย์แล้วดูดิ โอ้โห โคตรทันสมัยเดี๋ยวนี้มีพร้อมพงพร้อมเพย์แล้วเดี๋ยวนี้ดูดิ แซวไม่ได้เดี๋ยวลืม <laughs>
เอาบัญชีไม่ใช่พร้อมเพย์
เออ พร้อมเพย์ อันนี้แฟลชเลย โอ้ เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วมีพร้อมพงพร้อมเพย์ด้วยเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเนี่ย <laughs> โอเคน่าจะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวที่หน้ามาหาลุงใหม่นะ หมดแล้วครับลุงที่นี้ที่หน้ามาใหม่นะสวัสดีครับมีพร้อมเพย์เดี๋ยวนี้จุกรู ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ พยายามเสี่ยง มาดูในตลาดนะเพื่ออย่างน้อยก็ช่วยพ่อค้าแม่ค้าจะได้ขายได้ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับ Jupiternice แล้วอาทิตย์หน้าไม่รู้จะมาหรือเปล่านะแต่ต้องคอยดูแล้วกันนะครับว่าผมจะมาหรือเปล่าไป ทีนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ